ถ้าไม่มีเป็นไง
ไม่รอด
ตาย <laughs> โอเคครับ
สบายดีจ้าหมู่เจ้า วันนี้ข้อยสิมาสักลายให้เจ้าเบิ่งเด้อ ลูกค้าคนนี้ใช้ยาชาตัว 95% ลูกค้าคนนี้มาไกลจากดาวพลูโต ผิวบอบบางแต่บ่อยากเจ็บ ย้านเจ็บหลาย ข้อยก็เลยเอายาชาตัว 95% ใส่ให้ลูกค้า มื้อนี้ข้อยสิมาสักเดินเส้นให้สู่เจ้าเบิ่งเด้อ ขั้นตอนที่เจ้าเห็นอยู่นี่เป็นการทากอยอกันยุง เพื่อสิลอกลาย และนี่ก็คือการลอกลาย แปะลายเข้าไปเลย นี่แน่ แปะเข้าไปเลย แปะให้แน่นๆ พอแน่นแล้วก็ลอกออก นี่ค่อยๆ เด้อ เดี๋ยวมันสิหายลายอะ เสร็จแล้วข้อยก็เดินเส้นด้วยเบอร์ 14 ROVE เข็มที่ใช้เป็นเข็มเบอร์ 14 ROVE ไฟที่ใช้ก็ 90.5 เดินไปเรื่อยๆ เหมือนเดินเล่น เดินไป เดินไปให้ถึงที่ แล้วก็เสร็จ ไม่เสร็จไม่รู้ ตอนนี้ข้อยสิเนอหรือว่าสิเว้าอีสานบ่ฮู้ ตอนนี้ก็คือการเดินเส้นน้ำ เดินเส้นเพื่อสิไว้ลงสี โอ้ย กูว่ากูพูดธรรมดาดีกว่า ไม่ไหวอะ นี่คือการเดินเส้นนะครับผม เดินเส้นเพื่อที่จะแบบว่าเอาไว้ลงสีนะครับ รอบต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการฟรีแฮนด์ด้วย แล้วก็เป็นการสักไปเรื่อยๆ นะครับ เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับผม ไม่รีบนะครับ เดี๋ยวให้เดาว่าหลัง เอ้ย แผงหน้าแผงนี้นะครับ ผมใช้เวลาสักไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงครับผม สต็อปและพิมพ์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยท้ายคลิปครับ
ใช้ได้ ดีกว่าไม่ใช้ปะ ดีกว่าเยอะนะ ถ้าไม่มีเป็นไง
ไม่รอด
ตาย <laughs> โอเค
แผงหน้านี้ใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับนิดๆ นะครับ